ของประเทศชัดๆเนี่ย มึงดูนี่ มึงก็ด้วย พวกมึง เอาอะไร กูไม่ออกอะ มีอะไรปะ อ้าว มึงไม่ออก มึงไม่ออกใช่ไหม ก็กูไม่ออก เอาละผมจะประกาศข่าวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันพูดแล้ว คุมหัวมึง มัดไว้ โยนทิ้งแม่งเลย อาหาร กิน กิน แดกมัน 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 อ๋อ มึงยังจะอยู่อีกนะ เฮ้ย หัวคอทนละ คุมไว้ เยี่ยม ไปละ ไป ดิ้น ดิ้น เออ เตะ เออ บักประยุทธ์ บักบ่ดี เฮ้ย บักประยุทธ์ บักบ่ดี อะไร บักประยุทธ์ บักบ่ดี จริงครับ จริงเหรอ ใช่เหรอ โอ้ บักประยุทธ์บ่ดี โอ้ย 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 ประยุทธ์ดีบ่ อยากรู้ ประยุทธ์บ่ดีครับ จะไปไหน มานี่ อยากรู้ว่าประยุทธ์มันเหี้ยไหม ก็เหี้ยครับ โอ้ย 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 เป็นหยังวะนี่ โอ้ย ไป ครับ ประยุทธ์ดีบ่ บ่ดีครับ บ่ดีครับ โอ้ย เอาประยุทธ์คุมแม่ง เอาไม้ฟาด เอาไม้ฟาด มึงยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตาย โอ้โห อึดชิบหาย เฮ้ย ฮ่าฮ่า โอ้ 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 ชอบตู่ ผมชอบลุงตู่ตรงที่มันเหี้ยครับ <laughs> อะไร อะไร ไม่มีปัญหา กูไม่ออกเลย กูไม่ออก โอ้ย จบแล้วค่ะ